ออมเดินได้สักพักละมาเจอ ก้อนหินประหลาดนี่ คนดูนี่ แปลกเนาะ อะไรนะที่เขาเอามาทำเป็นต้นคริสต์มาสอะ ลุงเป็นใครคะ
ไม่ต้องเรียกลุงก็ได้
แป๊บนึงค่ะอย่าเพิ่งเข้ามา
แม่นาง
คะ
เธอพอจะเห็นหญิงสาวคนหนึ่งไหม
ใครคะ
ใส่เป็นผ้าถุง แล้วก็ผ้าคลุมหัว พอจะเจอบ้างไหม
สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ FC ลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกๆท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะพี่ๆวันนี้นะคะออกมาเข้าป่าเช่นเคยเลยค่ะพี่ๆแต่ว่าวันนี้ มีภารกิจสำคัญเลยที่จะต้องไปนะพี่ๆเห็น FC หลายท่านเลยนะคะคอมเมนต์กันเข้ามา ในคลิปของ ที่ออมลงล่าสุดไปนะคะเป็นคลิปของ องครักษ์เนี่ย ลอบทำร้ายออมนะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เกือบเหมือนกันนะเกือบเอาชีวิตไม่รอด ยังดีที่น้องกิจมาช่วยไว้ทันนะคะพี่ๆ แล้วทีนี้เนี่ย ที่ออมต้องเข้าป่ามาวันนี้เพราะว่าออมอะ จะไปตามหาของสำคัญ ออมได้เมื่อวานเนี่ยออมใส่กำไลของ ท่านลุงเท้าให้ออมไว้นะ แล้วเมื่อวานเนี่ย ตอนที่กำลัง ต่อสู้กับองครักษ์อยู่เนี่ยออมไม่รู้ว่ามันหลุดหายไปตั้งแต่ตอนไหนนะพี่ๆมันหล่นหายนะ ตอนแรกออมคิดว่าออมไม่ได้ใส่ไปนะพอไปดูในกระเป๋าก็ไม่เจอออมก็เลยจะไปดูจุดที่เดิมนะคะว่า กำไลนี้ยังอยู่ที่นั่นหรือเปล่าหรือว่าหายไปแล้วพี่ๆ ถ้าท่านรู้เนี่ยว่าออมทำกำไลหายนะ ท่านน่าจะต้องโกรธแน่ๆนะออมกลัว ว่าจะหาไม่เจอนะพี่ๆวันนี้ก็เลยจะกลับไปดูกำไลว่ากำไลอยู่ที่ไหน โอ้ยตอนแรกก็ว่าจะไม่เข้าป่าแล้วนะพี่ๆตอนแรกออม คิดว่าจะเก็บตัวก่อนเพราะว่าช่วงนี้องครักษ์ ตามไล่ล่าตามหาอยู่นะ เดี๋ยววันนี้จะไปที่เดิมจะไปหากำไลนะพี่ๆกำไลหาย กำไลสีม่วงนะคะ นี่แล้วตอนนี้เดินใกล้ถึงแล้วพี่แต่ว่า พยายามคุยเสียงเบามากที่สุดนะ เดี๋ยวมันจะได้ยินนะไม่รู้ว่ามันจะมาออกมาปรากฏตัวตอนไหนนะพี่ๆโอเค ยังไงออมฝากพี่ FC นะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ออมด้วยแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ออมในการตาม เสียงนกดังมาก พี่เหมือน มีคนมา จุดไฟทำอะไรสักอย่างนะ วันนี้ผมรีบออกมาแต่เช้านะพี่เพื่อที่ว่า องครักษ์เนี่ย มันจะไม่เจอตัวนะ เช้าๆแบบนี้มันอาจจะมีภารกิจที่ ยังไม่ออกมานะ แต่ก็อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะพี่ๆ เดี๋ยวออมขอตัวเดินทางก่อน เดี๋ยวพอใกล้ถึงจุดหมายเนี่ยออมจะ ถ่ายพี่ FC ดูนะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง แต่ก็อยากให้พี่ FC เป็นกำลังใจให้ออมนะ เพราะว่าออมต้องไปตามหาของ ที่มันสำคัญจริงๆนะพี่ๆ แล้วก็เมื่อวานกลับมาก็ไม่เห็นหาทั้งวันเลยนะ ไม่เจอนะ ใกล้ถึงแล้วนะพี่อีกนิดนึง เพราะว่าตอนนี้อ๋อมมา แค่ครึ่งทางอะ ใกล้ถึงแล้วอ๋อมขอนั่งแวะพักตรงนี้ก่อน แต่มันมีจุดสะดุดตานะพี่ๆที่นี่มีปลาด้วย เจอเศษซากอะไรก็ไม่รู้ อันนั้นเหมือนเห็ดอะไรสักอย่าง เห็ดตามขอนไม้ ต้นไม้ต้นนี้เนี่ย เหมือนว่ามันหักล้มมาแล้วนะ แต่ด้วยความที่น้ำไหลผ่านต้นมันนะพี่ๆ มันก็เลยยังไม่ตายนะดูสิ ว้าย ก็ดีอีกแบบนะพี่ได้เยี่ยมชมธรรมชาติอีกวัน ฝากถึงพี่ๆ FC ที่เป็นห่วงอ๋อมด้วยนะคะ วันนี้อ๋อม มาตามหาของนะพี่อยากให้พี่ FC เข้าใจนะ กลัวว่าถ้าไม่ตามหาวันนี้เนี่ย ถ้าปล่อยไว้นานกลัวว่ามันจะหายนะพี่ๆ แล้วจุดที่อ๋อมนั่งอะเป็นจุดทางเข้าออกเมืองลับแลด้วย โอเค เดี๋ยวอ๋อมนั่งพักตรงนี้ก่อนนะพี่ๆ เดี๋ยว พอ พักเหนื่อยเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราจะค่อยเดินทางไปกันต่อ โอ้ย โอ้ย ระแวงหน้า ระแวงหลังนะพี่ๆ ต้องมาคอยมองซ้ายมองขวา แต่เมื่อวานนี้ยังดีนะพี่ๆ องครักษ์มันอะ ค่อนข้างที่จะตัวเล็กอยู่นะ แรงไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ด้วยความที่มันจับข้างหลังเอาไว้ไง มันจับจะดึงกระเป๋านะ ดึงกระเป๋าไว้ล็อกตัวเอาไว้อะ ก็เลย สู้มันไม่ได้นะ แล้วเมื่อวานนะไปนั่งก็ไม่ได้เอาอาวุธติดตัวใกล้ตัวไว้เลย ทุกคนข้างบน มีรังไข่มดแดงด้วย แต่ไม่น่าจะมีไข่มาแล้วล่ะ กลัวมันจะโผล่มานะพี่ ถ้าวันนี้หาไม่เจอพรุ่งนี้อาจจะมาอีก แต่ว่าจะพาเพื่อนมาด้วย จะไม่มาคนเดียวแต่วันนี้มาแต่เช้านะพี่ ส่วนมากมาตอนเช้าเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครอยากมาด้วยนะ มีแต่คนขี้เกียจตื่นนะพี่ รีบออกมาแต่เช้าจะได้กลับไวๆถ้าเจอนะ ไป เดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อ ตอนออมเดินได้สักพักละ มาเจอ ก้อนหินประหลาดนี่ คนดูนี่ แปลกเนาะ เป็นก้อนหินที่แปลกนะพี่ มันเป็นก้อนเดียวกันนะมันแต่ว่ามันมีแบบ เหมือนรอยน้ำเซาะไหมอะไม่แน่ใจนะ ลายมัน เสียงอะไร พี่ เสียงมันเสียงผู้ชายเลย และตรงนี้เป็นป่าไผ่นะพี่หาที่หลบยากมาก เอาไงดี เดี๋ยวมาที่หลบก่อนนะพี่ เสียงผู้ชายแล้ว เดี๋ยวมันดังมาจากด้านโน้นนะพี่ เหมือนเสียงตบมือด้วย โอเครีบเดินดีกว่า ก็เดินมาสองป่าแล้วนะ เดินป่า เดินไปป่าเต็งรังแล้วก็ตอนนี้เดินมาถึงป่าไผ่แล้วพี่ๆ ไม่รู้ว่ามีเสียงอะไรดังมาจากข้างหน้าอีก เพิ่งหนีมาจากเสียงฝั่งนู้นได้ยินฝั่งนี้แล้วพี่ๆ แบบนึง อะไรอ่ะสวยจังอุ๊ย ต้นหนาม คน มันสวยมากเลยนะมันเป็นต้นอะไรไม่รู้อ่ะมันเลื้อย เหมือนต้นคริสต์มาสเลยนะ เหมือนที่มันเป็นอะไรนะที่เขาเอามาทำเป็นต้นคริสต์มาสอ่ะ จุดที่อ๋อมทำ สร้อยกำไลหายเนี่ย จะอยู่ที่ป่าดิบชื้นนะพี่
เออ
เฮ้ย
แม่น้อง
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง ลุงเป็นใครคะ
ไม่ต้องเรียกลุงก็ได้
แป๊บนึงค่ะอย่าเพิ่งเข้ามา
แม่นาง
คะ
เธอพอจะเห็นหญิงสาวคนหนึ่งไหม
ใครคะ
ใส่เป็นผ้าถุง แล้วก็ผ้าคลุมหัว พอจะเจอบ้างไหม
เป็นผู้หญิงเหรอคะ
ใช่ใช่
เขา ไม่แป๊บนึงนะคะแล้วนี่เขาเป็นใครกับคุณลุงคะทำไมถึงตามหา
ข้าอายุไม่เยอะ ข้าไม่ใช่ลุง
อ๋อค่ะคุณน้าเรียกน้าได้ใช่ไหมคะ
เรียกพี่ก็ได้
ให้เรียกพี่
ข้าอายุ30
อายุ30
ใช่
แล้วออกมาตามหาใครนะคะ
อ๋อนางชื่อ ชื่อดวงฤดี
ชื่อดวงฤดี
ใช่ใช่เออพอจะรู้
แล้วคุณน้าเป็นอะไรกับดวงฤดีคะพี่เป็นอะไรกับดวงฤดี
ข้าคือคนรักเขา
เป็นคนรัก
ดวงฤดีหนีข้า
แป๊บนึงแป๊บนึง ดวงฤดีหนีพี่มาเหรอ
ใช่ใช่พอจะเจอไหม
อืม หนูไม่รู้จักผู้หญิงคนที่ชื่อดวงฤดีเลยอะค่ะไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง
ใช่เหรอเห็นเขาว่ามาแถวๆนี้นะ
ดวงฤดีมาแถวนี้เหรอคะ
ใช่
อืม อันนี้ไม่รู้เลยค่ะ
แล้วเธอไม่นานจะไปไหน
อ๋อหนูจะไปตามหาของพอดีหนูทำของหายไว้หล่นหายไว้แถวป่า
ให้พี่ช่วยหาไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูหาเองได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยหา
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วแม่งดักทางที่จะไปด้วยทางนี้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวข้าไปทำอะไร
โอ้ไม่เป็นไร
แล้วไม่นานไม่เคยเจอนางดวงฤดีบ้างเหรอ
ยังไม่เคยเจอเลยค่ะไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงด้วยไม่รู้ผ้าถุงสีอะไรผ้าคลุมสีอะไรยังไม่รู้จักเลย
อืม ข้าตามหามันดีกว่านะ
มันคุยคนเดียวไปก่อน หนีมันก่อนพี่ ก่อน หนีมันก่อนนะ ตามมาเพราะว่า คนจังหวะมันทันหลังไปคุยฝั่งโน้นเอามันหนีมันมาก่อนนะ ใครวะ อยู่ดีๆก็มาตามหาดวงฤดี เฮ้ย อะไร เสียงมันพร่ำเพ้ออะไรไม่รู้พี่ เสียงมันพร่ำเพ้อหาดวงฤดีเลยอะ ทุกคน อยู่ดีๆก็มาอ้างตัวว่า เป็นคนรักของดวงฤดี มันเป็นใคร มันเรียกออกมานางหรือเปล่า
เจ้าอยู่ไหน
เสียงมันดัง
ไปด้วย แม่นาง ข้าขอไปกับเจ้าได้ไหม
จะออกมาก็ออกมาพี่
แม่นาง
อะไรวะ ขอปิดกล้องแป๊บนึงนะพี่ๆก่อนค่ะตอนนี้อ๋อมออกมายังจุดที่มันวิ่งไล่อ๋อมแล้วนะ อยู่ดีๆมันก็บอกว่าอ๋อมโกหกมันนะบอกว่าไม่รู้จักดวงฤดี ทุกคนไม่รู้ว่า เป็นใครนะ อ๋อมเรียกว่าลุงนะตอนแรกอ๋อมเห็นมันเดินหลังค่อมแล้วมันคิดว่าคนแก่มันบอกว่าให้เรียกมันพี่บอกเนี่ย แล้วทีเนี้ย มันก็บอกว่า รู้จักดวงฤดีไหมใส่ผ้าถุงใส่ผ้าคลุม อ๋อมก็ว่าไม่รู้จักนะแล้วทีเนี้ยมันก็เลยบอกว่า อ๋อมมาโกหกมัน บอกว่ากลับมาก่อนกลับมาก่อนจังหวะที่มันหันหลังอ๋อมรีบวิ่งนะพี่ๆ แต่เนี่ยมันหันหลังไปมองอะไรไม่รู้นะอ๋อมรีบวิ่งมาก่อนเลยแล้วทีเนี้ย เหมือนว่ามันเนี่ยก็ยังตามออกมา อยู่ๆก็อ้างตัวเป็นคนรักของดวงฤดีมันบอกว่ามันเป็นคนรักของดวงฤดีว่าดวงฤดีชอบมาเดินเล่นแถวนี้ ไม่รู้ว่า มันจะเป็นคนร้ายที่ตามหาดวงฤดีหรือว่าเป็นอะไรที่แบบ ทำให้ดวงฤดีไม่ปลอดภัยนะอ๋อมก็เลย บอกมันว่าไม่รู้จักไปก่อนนะพี่ๆ เพราะว่าตอนนี้ดวงฤดีอยู่บ้านพี่แฟดใหญ่นะ ก็ปลอดภัยแหละพี่ๆดวงฤดีจะไม่ น่าจะเข้ามาในป่าแหละ เพราะว่าวันก่อนอ๋อมเพิ่งไปบ้านพี่แฝดเข้ามานะดวงฤดีก็อยู่ที่นั่น เดี๋ยวอ๋อมจะเอาเรื่องเนี้ยไปบอกดวงฤดีนะไปถามดวงฤดีว่า รู้จักเขาไหมนะ ถ้าดวงฤดีไม่รู้จักก็น่าจะเป็นคนร้ายนั่นแหละ ที่อ้างตัวมาตามหาดวงฤดีนะ ตกใจมากเลย แล้วมันอยู่ทาง ที่อ๋อมจะไปหาของอ๋อมด้วยพี่ๆน่าจะไปไม่ได้แล้ววันนี้ทางตัน มันน่าจะดักซุ่มอยู่แถวๆนั้นด้วย พี่มันตามมาหรือเปล่าวะ ทุกคนเดี๋ยวออมขอกลับบ้านก่อน ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อ support ออมอีกหนึ่งช่องทางนะคะออมขอตัวเดินทางกลับก่อนแล้ววันหน้าออมจะค่อยมาหาของ กำไรของออมนะพี่ๆ เดี๋ยวออมจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งดวงฤดีแจ้งพี่แฝดก่อนนะ เกรงว่าจะเกิดอันตรายกับเขานะพี่ๆไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ